เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ ยังอยู่กับเอ่อ skin ของ Goose Goose Duck นะครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมเปิดได้นะครับนะแบบฟรีๆเลยโดยที่ไม่เสียเงินสักบาทเดียวนะครับนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่ damage รุนแรงอีกหนึ่งกระบอกนะครับนะ จะบอกว่าเป็นปืนล้มช้างก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือ ash สิบสอง หรือ ash สิบสอง เองคุณผู้ชม เป็นปืนที่เอ่อผมแทบจะไม่ค่อยเห็นใครเขาเล่นกันเลยนะนานๆสักทีจะเจอสักคนหนึ่งครับนะ อาจจะเป็นเพราะว่าการควบคุมปืนนั้นลำบากหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่สำหรับส่วนตัวผม ผมชอบปืนนี้มากๆนะครับนะ ถ้าเล่นจนชินแล้วเนี่ย บอกเลยว่าปืนนี้เนี่ย มันจะตอบโจทย์ความสะใจของคุณผู้ชมได้อย่างแบบว่าล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารูปลักษณ์ภายนอกของ skin นี้เนี่ย มันแถมอุปกรณ์ให้เรามาค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวนะครับนะคุณผู้ชม ว่าแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า skin Goose Goose Duck เนี่ยเขาให้อุปกรณ์อะไรมากับ ash สิบสอง บ้างครับ Let's go เลยสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุด รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าครบทุกช่องเหมือนกันนะครับนะสำหรับปืนนี้ นอกจาก คิว เจ บี สองศูนย์หนึ่ง แล้วเนี่ย ก็มีปืนนี้แหละครับนะที่ให้มาได้แบบว่าครบครันจัดๆนะครับ สิ่งแรกที่เขาให้มาก็คือ Foregrip นะคุณผู้ชมเป็น Resonance เอ็ม เค ทู เหมือนเออ คิว เจ บี เหมือนกันวะนะ ให้ control มาครึ่งหนึ่งแล้วก็ handling ครึ่งหนึ่งนะครับ ในส่วน muzzle ของเขาจะมีเฉพาะของตัวเขาเลยครับนะสามอันครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ Titan Compensator ครับ ตัวนี้บวก control เต็มหลอดเลยนะ แล้วก็ pad เนี่ยใส่เป็น Ranger Handguard ครับ บวก control หนึ่งขีดนะครับนะใส่มาเลย สาม อันครับ ส่วนบาเรียลก็เป็น ash สิบสอง ซี คิว บี Short Barrel หรือบาเรียลสั้นนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกเลยว่าดูจากเผินๆน่าจะเป็นสาย balance หรือสาย hip fire ครับ เพราะถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ย บวก control แล้วก็ stability กับระยะนะครับ มันจะยกช้ากว่าเดิมเยอะเลยครับ เพราะว่าด้วยตัวปืนมันดูเทอะทะนะ ใส่บาเรียลสั้นน่าจะเป็นอะไรที่ดีครับ แล้วก็ติดเลเซอร์นะครับนะหนึ่งอัน บวกกับรางอีกหนึ่งอันว่ะ เออ แล้วก็ dot ปกติครับ dot ยอดฮิตนะ Panoramic Red Dot นะครับคุณผู้ชม ส่วนพันท้ายใส่เป็น ash สิบสอง Sniper Stock ครับ ตัวนี้บวก control แล้วก็ Firing Stability นะครับ แต่ถ้าเราใส่ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเพิ่ม Handling ใช่ไหมเออ แต่มันไม่ใช่ step ครับ เพราะว่า control เราจะลดหวบๆนะครับนะ control ยิ่งลดยิ่งไม่ดีครับสำหรับปืนกระบอกนี้ แล้วก็ magazine มีอยู่อันเดียวครับคุณผู้ชม สามสิบ นัดนะครับ ของแต่งหมดแล้วครับคุณผู้ชม แต่ประเด็นของเราคือเราจะถอดอันนี้ออกครับ แล้วเราจะใส่ dot ข้างเข้าไปครับคุณผู้ชม เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าเราเอ่อใช้ dot หลักเนี่ยในการยิงปืนเนี่ยมันจะมีแรงถีบแนวนอนครับนะแบบว่ายิงดื้อๆแบบไม่กดกั้นหายใจเลยนะ มันจะมีแรงถีบแนวนอนครับ ซึ่งถ้าเราใส่ dot ข้างเนี่ยเรายิงแบบกั้นหายใจ ตัวปืนเนี่ยจะไม่มีแรงถีบแนวนอนครับนะเอองงเหมือนกันครับ แล้วก็เหมือนกับว่าระยะในการมองค่อนข้างที่จะกว้างขึ้นด้วยครับสำหรับปืนนี้นะ ซึ่งมันเป็น build ที่ผมเคยเอาไว้ลองเล่นเฉยๆ และไม่ได้อัดคลิปแหละ แล้วมันก็ work มากๆครับนะคุณผู้ชม กับ stat ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เข้ากันมากๆครับนะ ต้องบอกแบบนั้นเลยครับ Control ห้าสิบแปด Handling ห้าสิบ Stability ห้าสิบ แล้วก็ Accuracy ห้าสิบเอ็ด นะครับ hip fire ระยะที่ไม่ต้องประชิดมากก็ยิงตายเหมือนกันนะครับนะสำหรับปืนกระบอกนี้คุณผู้ชม ในส่วนของด้าน calibrate ครับ barrel ก็อัพเต็ม สอง หลอดทางขวามือเหมือนเดิมนะครับนะ Firing Stability และก็ความไวของกระสุนนั่นเองครับคุณผู้ชม ส่วน Foregrip ก็ Extra Control กับ End Down Sight Movement Speed นะครับ พันท้ายก็ Extra Control กับ Firing Stability เต็มหลอดเลยครับ ส่วน dot ไม่ซูมเช่นเดิมครับคุณผู้ชม โค้ดปืนเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ สอง ตัวนะครับนะ ตัวนี้ตัวที่เราจะเล่นวันนี้ครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยผมเคยแต่งไว้ครับนะ ต้องบอกเลยว่า control อาจจะไม่ได้เยอะครับ แต่พอขึ้น scope ยิงเนี่ย บอกเลยว่ามันสุดๆครับคุณผู้ชมนะ เอาไปลองเล่นดูได้ครับ โหดจัดบอกเลยบิวนี้นะ ประมาณนั้นเลยครับ เอาวะสวยจัดเป็น skin ที่เหมาะกับปืนกระบอกนี้มากเลย <laughs> โอเค จะไป ห้าสิบ เมตร ฟึบโอ้โห ขึ้น scope ไวจัดเลยว่ะเฮ้ย หุยห้าสิบเมตรนอนๆร้อยเมตรอะจะไหววะ ดูดิ โอ้โห แทบไม่โดนอะไม่น่าไหวว่ะร้อยเมตร เออ แต่ถ้าศัตรูยืนเท่ก็มีเซนะครับ ผมบอกเลยนะสำหรับร้อยเมตร โอเค ทีนี้ขอดูเลเซอร์หน่อย ว่ามันจะดีดหรือเปล่า โอ้โห ขนาดกดกั้นหายใจช่วยยิงนะ เลเซอร์ยังดีดอ่ะ เออ เอาว่ะ แต่ก็ได้อยู่นะ โอเค hip fire ก็ได้อยู่ปะเดี๋ยวไปดูกันว่า ash สิบสอง กับ skin ลายเป็ด มันจะ kill ได้กี่ตัวครับวันนี้ let's go เลย ไปครับทุกคน ลุย เอาว่ะ โอ้โห เป็นฝ่ายรับด่านนี้มันก็ลำบากหน่อยครับนะ นี่กูระเบิดไฟ ระเบิดไฟรอแล้วยิง เปิดไฟรอแล้วยิงไปก่อนหนึ่งศพ แล้วกูก็เป็นหนึ่งศพในนั้น <laughs> โอ้โห เวนเอ้ย มาถึงกูก็โดนระเบิดตายเลย โอ้โห เป็นการเปิดตัวที่สุดจัดครับนะ เหมือนเวรกรรมมันตามทันยังไงก็ไม่รู้ ยิงเขาตายแล้วเราก็ตายตาม นี่ไงกูหวดยับ บอกเลยกูหวดยับ ระเบิดไฟไป เดี๋ยวปิดเลเซอร์ก่อนเดี๋ยวพวกเห็น เออ นี่กูก็ใส่เข้าไปดิ ใส่เข้าไปดิ ใส่เข้าไปดิ เออ เอา <laughs> ยิงยับยับเลยว่ะเฮ้ย เออ ระเบิดไฟยังทำงานอยู่นะ <laughs> มุมดีครับมุมนี้แต่ไม่มีหมอเลยว่ะโอ้โหอดคิวต่อเนื่องเลย ไปครับวิ่งกลับมุมเดิมมันต้องมีมันต้องมีให้เราคิวผมเชื่อแบบนั้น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 โอ้โห นี่ นี่มึงขวางทำไมมึงจะขวางทำไมบางกล้องกูไง <laughs> บางลำกล้องกูเฉยบางลำกล้องกูเฉยอุ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โห สงสารไอ้ตัวเมื่อกี้มากเลย <laughs> วิ่งมาบังลำกล้องครับ หมันไส้กดซะเลยครับ เอาว่ะ ลุยต่อ มุมเดิม มุมเดิมคือมุมหากินของเรา ฟึบโผล่มาดิโอ้โหรอบนี้ไม่ได้ว่ะรอบนี้โดนดักทางว่ะโอ้โห นี่เนี่ยโผล่มาดิ โดนโดนระเบิดไฟพี่ทำงานอยู่ไอ้หนุ่ม ระเบิดไฟพี่ทำงานอยู่ระเบิดไฟพี่ทำงานอยู่เอาดิครับ หลบ เฮ้ยโอ้โห ตายฉากเดิมตลอดเลยว่ะ ต้องแบบว่าตายตอนที่แบบว่าเรากำลังจะเปลี่ยน magazine เนี่ย โอ้โหทุก fight เลยเว้ย มุมเดิมเหมือนกัน มุมเดิมเหมือนกันมุมเดิมเหมือนกันเอาดิก็เอาดิเออกูถอยกูถอยละเออกูจะไม่ตายฉากเดิม <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหจากไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายขวาหน้าหลัง งงไปหมด ทางนี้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 แน่ๆทางนี้แน่ๆ กูรอเลยกูรอเลย กูรอเลยกูรอเลย ตุยแล้วเหรอ เออไปเพื่อน เพื่อนวิ่งไปหงายท้องเลยวะ เดี๋ยวนะผมอยากจะวิ่งออกไปบ้างเลยวะ มันกำลังเดือดอะนะ มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนโอ้ยแม่งเอ้ย ยุ่งไม่เข้าเรื่องแล้วเราอะ แลกดิครับมาดิมาดิมาดิแลกโดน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไฟลุกสิท่าไฟลุกสิท่า ไฟลุกสิท่าเอาดิแหวบแหวบเฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยอีกแล้วอ่ะทุกคน <laughs> ตายตอนเปลี่ยนแม็กอีกแล้ว โอ้ เราจะอยู่เฉยไม่ได้ครับนะปืนเรายิงไกลไม่ค่อยจะดีครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินแลกว่ะทุกคน ฟึบ มาดิ มีใครมาปะล่ะ มีใครมาหรือเปล่า หืมพลาดไปนิด งั้นกูลองยิงเลยกูลองยิงไกลเลยมาดิมาดิมามาดิมา นอนยิง นอนยิง อุ้ยโอ้โหผ่านหัวไปนิดนึง ไม่ได้แล้วผมว่าแม่งอ้อมแน่เลย ชัวร์ผมว่ามันอ้อม อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยตายว่ะ โอ้โห ทำไมกงจักรน็อกมันแรงจังวะเดี๋ยวนี้ งงมากเลยว่ะเฮ้ย หมอมาดิหมอหมอมาดิหมอเอออย่างนั้น เอาว่ะ โอ้โห โดนโอ้โหเกือบตาย นี่แน่ ชิบหายแล้วไม่ได้คิวอีก ลุยทางเดิม ปาไป เอาเด็ชิบหายเผาเพื่อนตัวเองอีก <laughs> โอ้โอ้ โห กระตุกจัดอะ มุมนี้น่าจะได้แลกอยู่นะว่า มุมนี้น่าจะได้แลกอยู่นะครับเออเอาดีว่ะเออติดดาวเลยทีนี้ มีปะล่ะมีก็โผล่มาดิ กลัวที่ไหนล่ะ โหมันอยู่นู่นเลยว่ะยิงไม่ถึงแน่เลย เฮ้ย จุด บี หนึ่งโดนยึดโคตรไวอ่ะ นี่แน่นี่แน่มึงนี่แน่มึงนี่แน่มึงเอาไปดิเอาไปดิ นี่ไงเอาไปดิก็เอาไปดิก็เอาไปดิก็เอาไปดิเอาไปดิ ถอยก่อนถอยก่อนโหตรงนั้นน่าจะเยอะว่ะเดี๋ยวนะ เลือดน้อยด้วย ต้องค่อยไปค่อยไปอ่ะ ค่อยไปค่อยไปดิครับ โอเค มุมนี้เลี้ยวเลย โดนป่ะ พี่กูโดนอะไรวะโอ้โหมุมประตูไอเวน แอบเลย แอบเลย แอบก่อน ตรงนี้น่าจะได้อยู่ น่าจะไม่มีคนเห็น โอ้โหมีคนเห็นว่ะ
Attacking objective
เรียบร้อยไปหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งใช่ไหมล่ะเออ มาดิขึ้นมา ขึ้นมาเหอะ ปุ๊บกูลองนี่แหละมา เดี๋ยว กำบังก่อน ชิบหายแล้วกูบังอะไรกูวะเนี่ย เออกำบังก่อนเดี๋ยวพวกเห็น มาดิมาดิสาดไก่สาดไก่เม็ดหนึ่งนี่คือแทบครึ่งหลอดอะนะโคตรโหดปืนนี้ ข้างบนเยอะข้างบนเยอะข้างบนเยอะว่ะเฮ้ย ปาถึงวะ เออเอาไป ช่วยอะไรกันช่วยอะไรกันช่วยอะไรกันเออเอาเอาเอาอุ้ยเหมือนมีคนวิ่งยิงตามหลังมาวะ ตรงนี้มีใครปะโอเคไม่มีเฮ้ยโดนยึดแล้วเหรอ โคตรไวเลยเมื่อกี้ยังสีเขียวอยู่เลยไม่ใช่เหรอวะหรือว่าเราไม่ทันมองวะ บ้าเอ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย โกงหรือเปล่า เมื่อกี้มันยังเขียวอยู่เลยนะเพื่อน โอ้โห นี่ล่ะเยอะใช่ปะ เยอะใช่ปะ เยอะใช่ปะ เยอะใช่ปะเข้าหัวดิครับ
Strategic beacon ready to deploy.
หมันไส้เหลือเกินเออโดนระเบิดไฟกูเฉยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อะไรวะมั่วมั่วเมียไปหมดเลยโอ้โห เอาว่ะทุกคน ฟึบ ขึ้นมาหวดเขาเรียกว่าโดดร่มมาหวดโอ้โหคิวตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง กูจะรั่วว่ะ ระเบิดไฟไปดิอยู่เยอะตรงนั้นน่ะอยู่เยอะตรงนั้นน่ะ ไปดิ ไปดิเออเอาดิเอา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  แม่งเอ้ยยิงแต่กู โอเคหมอบรอ หมอบรอไว้ โผล่ขึ้นมาดิโผล่ขึ้นมาดิโผล่ขึ้นมาบอกแล้วให้โผล่ขึ้นมา ได้จังหวะนี่คือโดนแน่นอน ถ้าไม่มีใครตุ๋ยนะโอ้โหโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคายก่อนเลย <laughs> หมอบกระแตตุ๋ยไปเออหมอบกระแตตุ๋ยไปนี่ไง วิ่งเดี๋ยว โอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วว่ากูต้องโดนธนูยิง บ้าเอ้ยผมละเกียดจริงๆไอ้หุ่นโดรนของแฮกคอเนี่ย เอาวะจะชนะเอานะครับแบบนี้
Secure our last sector, whatever it takes.
แต่ฝั่งตรงข้ามเหลือร้อยกว่าชีวิตเลยนะเอ อ มาดิวะมาดิวะ มีหรือเปล่าโอเคไม่มีวิ่งครับ มีวิ่งครับแลกปะล่ะแลกปะล่ะโอ้โหอีกแล้วว่ะทุกคน โดนแบบนี้ตลอดเลยว่ะ เรียบร้อยครับไปอีกหนึ่ง
Situation is critical. Stand your ground.
ไปอีกหนึ่งไปอีกสองไปอีกโอ้โหอีกแล้วว่ะ โอ้โห โอ้ part นี้หงุดหงิดจัดเลยว่ะทุกคนบอกตรงเลยคือคิวปุ๊บโดนคิวกลับตลอดเลย เอาว่ะชนะว่าแบบนี้ เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่
Roger that.
เอาเรื่องอยู่
Artillery barrage incoming.
โอ้โหยิงไม่โดน <laughs> เอ
Held the line
อมันต้องอย่างนั้น
sector is secured.
โอ้โหโคตรเดือดเลย
Operation complete.
part นี้ เป็นอะไรที่แบบว่าหงุดหงิดจัดเลยว่ะทุกคนโอ้
Well done.
โห
The enemy didn't break our line.
ยิง ตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งยิงตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
Our defensive position holds strong.
ตลอดเลยครับ โอ้โห
Operation accomplished.
แต่ก็เดือดเหมือนกันนะเออสนุกดีครับ นานๆทีจะเจออะไรที่มันแบบว่าอึดอัดใจครับ คิวไปกี่ตัววะเนี่ย ยี่สิบเก้าโอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมก็จบกันไปนะครับนะสำหรับ ash สิบสอง หรือ ash สิบสอง ครับซึ่งต้องบอกเลยว่า เออมันก็ยังแรงเหมือนเดิมนะแต่เพียงแค่ว่าแมตช์เมื่อกี้จะบอกว่ามันยิงตายตัวหนึ่งแล้วเราก็ตายตลอดเลยวะนะเออเหมือนกับแบบว่ามันทำให้เราคิวต่อเนื่องลำบากครับนะจังหวะมันเสียครับโอ้โหเอาวะแต่ก็ถือว่าภาพรวมก็ยังสนุกอยู่นะครับนะก็เดือดจัดเหมือนกันครับนะแมตช์เมื่อกี้โอเคงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ see you soon every day ครับ